สวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาตามตามเล่าเนาะพอลลี่เนาะ
มาอีกแล้วครับลาวพัฒนา
อืม คือว่ามื้อนี้มีสูตรใหม่มานำเสนอแต่ว่า
กะ มื้อนี้สิเอาชุดใหม่มานำเสนอ เห็นมื้อวานเห็นแต่แปดตัวเดียวโพดก็เลยว่า คิดว่านำคักอยู่นำหาตัวล็อกมันล็อกคือตัวใดล็อกก็คือไอ้พวกเลขเบิ้ลมัน
อืม
เรานำหาเลขเบิ้ลให้มันถูกหลายที่สุดพอนำเลขเบิ้ลถูกหลายที่สุดนี่เราก็สามารถที่ว่าอาจสินำเห็นสูตรมันก็ได้ ก็เลยสิเอาชุดใหม่มาให้เบิ่ง
อืม
ใหม่ล่าสุดเลยครับ
ชุดมา อันนี้คือ สูตรถอดรหัส
ครับถอดรหัสยังบ่เก่งถึงสูตรคือเพิ่นครับ
ถอดรหัสพอลลี่ เออ ถอดรหัสสูตรไหม
ครับครับ
อ่า
เรากำลังอั่นเอาของเขามาถอดอยู่บ่อั่นถึงขั้นเป็นสูตรดอก
แต่ว่ามือมือมือต้องเอาของเก่าไปเบิ่ง
ครับ มื้ออื่นนี่สิเอาอัน อันเก่ามาให้เบิ่งมื้อนี้เอาอันใหม่ไปไปซื้อเลย
อืมเพราะว่าพอลลี่นี่เฮ็ดบ่ขึ้นบ่ขึ้นเนี่ย
ครับ ครับนำหมดคืนจนแม่บ้านให้ให้ละ
เจ้
มันบ่ได้มีเวียกแต่เลขอย่างเดียวเด้อเพิ่นว่า ผู้คิดลึกก็สิว่ามันแนนั่นล่ะว่าแต่ว่าคันจั่งพ่อใหญ่ลีคิดก็มันก็คิดรอบด้านเนาะมันก็
เออเออ ครับ
เขาสิใช้เวียกเรายามกลางวันนะย้านบ่ได้หลับได้นอนย้านบ่ได้เวียก
มันบ่ได้หดพักมันหยาเนาะ
แม่น
ก็ตามต่อพี่น้องเอ้ยนะครับ มีเขามีหลุดเนาะเป็นเรื่องธรรมดา
ใจลึกๆก็เวียกนั่นล่ะวะ
แต่ว่า อันนี้คือเป็น
อันนี้เป็น
แบบใหม่
ใหม่นำนำหาคักแน่แล้ว
แบบใหม่ เออ
มื้อคืนนี่นำคัก
จนไหนมาเนาะ
คิดว่าคันแม่นเบิ้ลก็สิบ่ให้ผิดฮอดเบิ้ลพู้นล่ะ
อืม
เพราะว่านำคักอยู่
เห็นห้อยมันบ่หรอความขึ้น
ฮ้วยตีสองกว่าๆนี่มันบ่แม่นธรรมดาเดะ
เออเฮ็ดจังหวัดที่สองล่ะ
ตีสองกว่าซ้ำ
ปาด
มันใจเอาอยู่
ค่อนไปหาสามพู้นแหล้ว
จนว่ามันจะฮัก
แม่นเทิงอากาศมันร้อนนำเรานอนบ่
อืม
มันร้อนมันนอน
ได้เราก็
ก็ต้อง
มันนอน
เราเลยฉวยโอกาสว่าเออ
ลองเบิ่งเนาะนะครับเบิ่งไว้ เฮาเบิ่งไว้เปรียบเทียบนะครับระหว่างแบบเก่ากับแบบใหม่เนาะสำหรับของพอลี่แต่ว่าแบบใหม่นี่เพิ่นถือว่าเพิ่นคัดไกลอยู่นำมานำเสนอเลยวันนี้
ครับครับ ครับคักใจในในชุดใหม่อยู่
นะครับต้อง อืมบ่ผิดหวังหรอกน้ำพอลี่เนี่ยเพราะว่าเราเฮ็ดหยังเฮ็ดจริงนะ
ครับต้องนำนำหาเดะ
บ่เฮ็ดลอยๆแหละ
บ่บ่ไปเฮ็ดเล่นเล่นบ่ได้
เพิ่นว่าแม่นเฮ็ดเล่นๆเด้อพี่น้องนะครับคิดแต่ว่าไต่ไฟโคมเฮ็ดฮอดที่สามมันโพดเอาเด้อคน
คนเราโบราณเพิ่นก็ยังว่าอยู่เนาะ
เออ
มันบ่ได้มีแต่คำชมเดะ
ครับ
คันซั้นเพิ่นสิมาบวกนำกันว่า ติชมซี้เนาะแม่นบ่ว่า
เออๆมีช่วงเด้อ
แต่ว่าพ่อใหญ่ลีก็ยังรอคำติชมอยู่
ครับคอมเมนต์เข้ามาเนาะนะครับ
ว่า ครับ ขนาดใดบ่ถูกใจก็สิสิเปลี่ยนแปลงให้ใหม่แล้วแหมหาแนวถูกใจมาให้แหล้วเนาะ
อืมๆ เอาง่ายบ่ได้บ่ได้หยุดนิ่งแค่แค่นี้
ครับบ่บ่บ่ได้หยุดนิ่งครับ
พร้อมสิปรับเปลี่ยนพร้อมสิพัฒนาตลอด
ครับ
อ่ะชมครับพี่น้อง
เฮ็ดคือนาฬิกาเดินนี่ล่ะ
ว่าพอดีให้จังไดมานะครับ
ครับ อันนี้คือชุดใหม่เลยครับเนี่ยใหม่ล่าสุดแบบนำนำหาตัวล็อกมันล่ะ
อืม ครับ
นำหาตัวเบิ้ล
มีห้าหกสาม
ครับ
สองหนึ่งสี่เนาะ
ครับ
เบิร์ดมีห้าห้าสี่สี่เด้อนะครับสำหรับอ่าย้ำไปจะหน่อยนะพอดีอ่านี่ชัดๆนะครับเบิ่งกันชัดๆนะครับ
นี่แหละคือจั่งหมอลี่หมอรวยคือ
หมอลี่
คุยกับอั่น
หมอลี่เว้าผิดแล้วเด้
พ่อใหญ่ลี่นี่ล่ะ
เออเออ
เว้าผิดเว้าถูกแล้วเด้หมอลี่
ก็เลยอั่นมีการขยับหน้าขยับหลังจักหน่อยนี่มันจั่งแม่นประชาธิปไตยอันไหนบ่ถูกต้องบอกกันคุยกัน
เออ ครับ นะครับโอ้สวยงามนะครับห้าหกสามสองหนึ่งสี่ตัวแดงคือเป็นตัวเด่นนะพอเนาะ
ครับครับ
ชุดเบิ้ลห้าซีซีนะครับ ผู้ใดตัดว่าเก่งนะครับก็เบิ่งพอลี่จับคู่ให้ อันนี้พอลี่จับคู่ให้แล้วบ่
จับให้แล้วครับ เพราะว่าย้านคุณตุ๋ยเพิ่นถามหน้าถามหลัง
โอ้ สองสอง
อืม
ก็เลยว่าเอาใน
หนึ่งคือบ่ให้แต่มื้อวานนี่วะ
เอาในใจรักให้
สองหนึ่งคือบ่ให้แต่มื้อวานเห็นแต่แลอยู่
เอามื้อวานมันก็มีอยู่มันมันเป็นอยู่ในอั่น
มีบ่ ไส
ชุดใหม่ล่าสุดนี่ล่ะ แต่ว่าเลยบ่เอาไป
อืม บ่ได้เอามาโชว์
แม่นนี่สิให้เบิ่งอันน้อยๆนี่ก็ได้นี่
อืม
ไส
นี่ที่เฮ็ดไว้แล้วครับ
สองหนึ่งหก
อืม
มันเป็น
แถวใดแถวเทิงแต่นี่นี่นี่เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดสองอันเพิ่นบ่มาเอา
มันเป็นไอ้ บ่บ่บ่
เพิ่นเรียกเอาเพิ่นบ่เอามาลง
อันนี้อันนี้ นี่ ข้างบนนี่ครับ
โอ
ที่เป็นชุดให้ม่ล่าสุด
เออเพิ่นเพิ่นเฮ็ดไว้สอง
ก็เลยบ่ได้เอาไปให้
สองหนึ่งศูนย์นั่นติ
อืม
กับกับเก้าศูนย์หนึ่ง
เพราะว่ามันยังบ่ได้วิเคราะห์มื้อคืนนี่ถึงขั้น
เพิ่นเลยบ่เอาเพิ่นเลยเอาตัวเทิง
มื้อคืนนี่เลยวิเคราะห์บักคักๆก็เลยว่า เออ มันอาจสิแม่นชุดใหม่ตัวนี้ก็ได้
อืม
ก็เลยนำหาตัวตัวล็อกล็อกคือตัวเบิ้ล
เพิ่นเอาอันทางใต้
ครับผม
ก็เลยได้เอาชุดใหม่มาฝากกัน
อืม
มื้ออื่นจั่งค่อยเบิ่งชุดเก่าว่าแม่นมีตัวใดครับ
ครับผม เอาไปตีห้าบาทเนี่ยกะสิโชว์ที่พอลี่จับตัวเด่นแล้วเนาะ เอาพอลี่จับไปแล้วเนี่ยตั้งไง เออผมชมมันจับไปดอกนะนะครับ พอลี่จับคู่ไข่แล้วนะพอลี่เนาะ
อันนี้สิ ครับสิค้นคว้าหาให้ตลอดครับ
คือหกสาม สามหนึ่งหาซี่แล้วก็หาสองเนาะพอลี่
ครับครับ
อันนี้คือพอลี่จับชุดไม่ให้ได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เป็นตัวเลขว่าแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับ จะได้โชคมันกันจะไม่ได้พลาดโอกาสดีๆเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
หรือว่าจะเปรียบเทียบกับมืออน
ครับเปรียบเทียบกับมื้ออื่นว่ามีตัวตรงกันหลายบ่
ของ ของเก่า มันตรงกันบ่
ครับ
หรือมันมาในกลุ่มเดียวกันบ่ก็ต้องสารเวิงนะครับเนาะ
ครับครับ
อ่านะครับชัดเรียบเนาะไม่ตื่นเนาะ
ชัดอยู่
อ่านะครับ สุดยอดนะครับแคปหน้าจอไว้ครับจะไม่ได้พลาดโอกาสดีๆนะครับอ่ะลงลงพอลี่เอา
คันผู้อยากเบิ่งเปรียบเทียบใส่กันก็ได้ เพราะว่ามื้ออื่นนี่สิเอาอั่นชุดเก่ามาให้เบิ่ง
อืมอืม
ว่ามันแม่นบ่มัน
มันสิมีเลขชนกันบ่
อืมแม่นแม่นตัว
นี่แม่นแม่นห่างเทียบผู้ลางคนบัดนี้เบิ่งเลขชนกันระหว่าง
เขาก็
ไอ้ชุดปรับปรุงกับชุดบ่ปรับปรุง
อืมเขาก็ต้องหาให้แล้วชุดเก่าเพราะมันเคยเข้าเนาะ
ครับครับ
ชุดนั้นชุดเก่ามันเคยเข้าสี่ตัวหาตัวเนี่ย
ครับ
แหมไม่ได้เข้ามันเข้าคักดีเด้
แต่ว่าอันนี้มันเป็นชุดใหม่ที่นำหาอั่น
นับขึ้นเนี่ย
นำหาล็อกมันแม่นมื้อคืนนี่ล็อกก็คือตัวเบิ้ล
ครับผม อืม
ตัวเบิ้ลนี่มันสิเป็นสามารถไปเข้ากับหม้องนั้นหม้องนี้ได้ เขาจั่งเอามาเบิ้ลได้
ก็เป็นตัวเด่นพร้อมในตัว
ครับครับเป็นตัวเด่นในตัวเลย
ตัวง่ายก็เป็นเด่นหาเด่นสี่
คิดว่าสิบ่ให้ให้หลุดฮอดอันเบิ้ลพู้นล่ะคันแม่นคันแม่นออกเบิ้ลก็ได้
เออ ครับเอาลองเบิ่งนะครับอิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะพอลี่เนาะ
ครับก็สิพยายามนำสิ่งใหม่ๆมาให้ครับ จนกว่าสิพ้อของจริงพู้นล่ะ
เออ ครับเป็นอย่างนะครับสู่ต่อต่ออ่าผู้ใดเพิ่นมักแนวทางพอลี่นี่ห่วยบ่พลาดโอกาสดีๆนะครับฮานอยเนี่ยก็สุดยอดนะครับช่วงนี้ถือว่าเขาคักนะครับ มาแรกคักฮานอยเนี่ย
ครับครับ
จนไปตุ้ยคิดยากเลยแต่ละงวดนะ
ใส่หน้าปก
เฮ้ยดับผมไปไหนเนา
อา
แม่นเพิ่นว่าอยู่
ะล่ะ
ใส่
เดะ
เออ
หน้าปกหลายอีหลีเดะเนาะ มันเข้าหลายแหมอากลากอยู่
เออ ครับ
เพิ่นบ่อยากให้บังเพิ่นเลยว่า เออถ่ายรูปไปเอียงทางทางซ้ายหรือขวาได้บ่
อืม
บ่บ่เอาไปบังดอก
พอไปใส่จั่งซี้นะ
ครับ
ให้มันเห็นหน้าคนชัดชัด อั่นเอาไว้ข้างข้างว่าบ่ให้มันไปปกหน้าปกข้าง
อืม อ่า จนมันนั่นก็เขียนไว้ใส่ไว้ตัวเลขเขาเด้
แม่นๆ
มีหม้องใส่อยู่หั้นล่ะ
จั่งซี้ล่ะครับคันคุยกับหมอรวยมันมันได้
อืม
ม่วนได้ยิ้มได้หัวอยู่นี่คันถ่ายชุดกับแม่บ้านนี่มัน
เออ อย่าคิดกันแน่เด้อ
มันปรึกษาบ่ได้แหม
เออเป็นธรรมชาติเนาะครับ
เขาสิเบรกเราอยู่เรื่อยแหมโอ้
อืมมันเป็นทั้งครับ นี่ล่ะ มันต้องมีสีมีสันเด้นะครับพอลี่เถียงเถียงกันเนี่ยก็เถียงความน่ารักนะบ่ได้เถียงแบบให้แบบ
โอ้อือ
บ่ครับบ่ผิดกันครับบ่
ว่ากันนะ เออ
FC คอมเมนต์อยู่ว่า
ผิดกัน
เออตลกดีค่ะว่า
เออ
อั่น
บ่ผิดกันครับแม่นเว้ากันทรงลางเที่ยคือหน้ายากลางเที่ยคือเป็นตาเครียดให้กันบ่แม่นครับบ่บ่มีเครียดให้กันเป็นผู้นี้
เออ ครับผม
คันแม่นจั่งซื้อเลขก็เออบอกเขาเลยซื้อเลยเขาบ่ว่าจั่งซี้
ตัวนั้นตัวนี้เด้
ซื้อเลยเจ้าของซื้อบ่เป็น
เออ ตายไปแล้วมันก็
อืม
เรามา replay หม้องนั้นบ่ได้ดอกเรามักอันใดเราเฮ็ดเอาโลดช่วงมีชีวิตอยู่
เอาแต่ความหักให้กันเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
อ่ะช่วยตัวให้เราโชว์อีกทีหนึ่งก่อนจะจบคลิปนะครับ เด้อนะครับ
นี่โชว์สิได้บ่นี่ มันบ่มีเดะเนี่ย
ว่าตัวของพอลี่โชว์พอลี่โชว์แทน
เอาโชว์มันจั่งจับ
ครับครับ
เออเพราะว่ามันเป็นตัวใหญ่มันถือว่าง่ายกันหน่อย
เห็นง่าย
เอานะครับตามนี้แหละพี่น้องนะครับชุด
เออชัด ชัดดีอยู่หั้นล่ะ
ชุดหกตัวนะครับห้าหกสามสองหนึ่งสี่นะครับพอลี่จับคู่ให้หกสามสามหนึ่งห้าสี่ห้าสองหรือพี่น้องจะจับคู่เองก็ได้เด้อนะครับในชุดหกตัวนะครับ ชุดหกตัวเนี่ยเขาสามารถจับเองได้นะครับเขาสิมาหกสามห้าสามห้าหกสองหนึ่งหนึ่งสี่นี่เขาจับเองได้เบิดนะครับแต่ว่านี่พอลี่จับส่วนตัวเนาะพอลี่เนาะ
ครับผมครับผม
หกสามสามหนึ่งห้าสี่ห้าสองเป็นชุดหมักของพอลี่นะครับหรือพี่น้องจะเห็นตั้งจับเองในหกตัวนี้ได้เลยนะครับ
บ่แม่นชุดมาซื่อๆเดะหมอรวยนี่คือคือจับตามสูตรที่ตามแบบที่มันออกมา
อืม อืมนะครับนี่เห็นว่าเพิ่นจับลักษณะว่ามันเคยออกแบบนี้ก็จับตามนี้
อา มันเคยออกแบบนี้จับแบบนี้จั่งซี้นะ
อ๋อสินะพอดีเนาะ
ครับ
เอาผู้ใดเห็นต่างก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ หรือผู้ใดจะจับไปได้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้คือกันนะครับรับฟังความคิดเห็นความแตกต่างของพอดีเนาะ
ครับผม ครับผมรับคำติชมตลอดครับ
อ่าขอบคุณหลายๆครับ ครับผู้ใดอยากร่วมให้กำลังใจคาปากกายดินซอยระดับเอซี่เนาะ
ครับ
ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ
แม่น โอ๊ยคันได้หม้องนี้คิดฮอดกันโดนแท้เดะนี่
นะครับเดี๋ยวลงเลยบัญชีให้นะพอลี่ก็แล้ว
อืม
ก็ไปตือไปแต่คอมเมนต์เด้อนะครับ
ครับๆๆ
ขอบคุณหลายที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ